สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันหยุดครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่าน ไปดูการรีวิวการปลูกลำไยเพราะว่าผมมี โครงการนะครับที่จะปลูก สวนลำไยนะแล้วก็สวนองุ่นนะครับนี่คืออนาคตนะครับแต่ไม่นานเพราะว่าวันนี้ผมจะทดลองปลูกลำไยก่อนว่าการทดลองปลูกลำไยเนี่ย มันจะได้ผลยังไงนะผมจะเก็บข้อมูลตรงนี้เพื่อไปทำการ ปลูกลำไยนะ ของจริงเลยนะครับที่สวนเลยนะครับที่ผมซื้อไว้ ที่ได้จากการทำธุรกิจหมอเสงนะครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะชมเลยนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยนะครับไปกันเลยที่ผมเตรียม ได้เตรียมพันธุ์ลำไยไว้แล้วครับเขาเรียกว่าพันธุ์ลำไย อีดอนะครับอีดออีดอ คือตัวนี้คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ผมได้ซื้อมาจากสวนนะครับ สวนที่เขาเพาะ ต่อกิ่งนะฮะตัวนี้เป็น เป็นเป็นต่อกิ่งนะครับตัวนี้เป็นต่อกิ่งนะครับ ที่ผมไป เอามาจากสวน นะที่เขาทำสวนลำไยกัน สวนลำไยพันธุ์อีดอนะครับเนี่ยเราจะทำการปลูกผมจะปลูกตรงนี้นะครับเป็นต้นลองปลูก นะครับ ผมเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ หลุมนี้ก็จะกว้างประมาณ สามสิบเซนนะครับลึกประมาณ ยี่สิบเซนนะครับผมก็จะเอาดิน เอาดินเตรียมดินไว้ก่อนแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับที่ผมเตรียมไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาแกะถุงก่อนนะครับแกะถุงก่อนแกะถุงดำนี้ก่อนนะครับที่เป็นถุงเพาะปลูกนะครับเราจะลงดินนะครับคือดินตรงนี้ นะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะใส่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เตรียมดินนะครับเพื่อจะทำให้ดินนั้นอยู่ตัวนะครับ มาดูเลยนะครับ ได้ทำการฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือถุงนะครับถุงที่เขาเพาะปลูก เราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ เขาจะได้ซึม นะครับเขาจะได้เกิดรากใหม่นะครับเกิดรากใหม่ที่จะทำให้ต้นลำไยต้นนี้นะครับเจริญเติบโตได้เขาบอกว่าพันธุ์นี้นะ การต่อกิ่งหรือว่าการติดตาเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่ การเจริญเติบโตนะครับเขาบอกว่าการต่อกิ่งเนี่ย จะใช้เวลาแค่ไม่เกินปีถึงหกเดือน เราจะได้ผลทันทีนะครับจะดกมากนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวได้ปลูกแล้วนะครับนะ นี่ครับถุงมือใส่ถุงมือก่อนนะครับ สองข้างสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับนะครับจะใช้เสียมนะครับเสียมตัวนี้เสียมเล็กๆนะครับที่ผมเตรียมหลุมไว้แล้ว นะครับก็ปลูกเลยปลูกตรงๆเลยนะครับลงตรงๆเลย บางเจ้าก็แนะนำนะครับให้ปลูกเฉียง ให้นอนราบอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้ผมจะใช้วิธีการปลูกตรงๆเลย นะเอาลงไปตรงๆเลยนะครับ ว่ามันจะได้ผลยังไงนะ ทดลองปลูกนะครับ ทดลองปลูกนี่คือการทดลอง ใช้หน้าดินนะ ที่อยู่ที่ที่บ้านนะครับ ใช้หน้าดินที่อยู่ที่บ้าน ก่อนที่เราจะไปปลูกจริงนะครับ เราก็ต้องทดลองก่อนว่ามันได้ผลยังไง นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เราจะเก็บข้อมูลนะครับเขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ ตรงนี้ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ใช้ยาเลย นะครับ ไม่ใช้ยาเลยนะครับ จะใช้ เรื่องของธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ธรรมชาติทั้งหมดเลย โอเค นิดนึงนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเราดูว่า ประมาณกี่วันนะครับ ประมาณกี่วัน ยอดมันจะแทงขึ้นมา ถ้ายอดแทงขึ้นมาแสดงว่า ติดแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ